สถานการณ์ชายแดนไทยกับเขมรใช่ไหมครับ ตอนนี้อย่างนี้ครับ สถานการณ์ชายแดนไทยเขมรนะครับ ฮุนเซนเนี่ย เดิมเนี่ยฮุนเซนเนี่ย มันนอนตีนก่ายหน้าผากข้างหนึ่งครับ จากที่มาเปิดเกม รบกับประเทศไทย นะครับฮุนเซนเปิดเกมรบกับประเทศไทย เจอกองทัพอากาศเราไปบอม ไปบอมท่านนะครับ จนทหารมันเสียชีวิตไป ห้าหกพันคน นะครับ ห้าหกพันคน ย่อยยับหมดอาวุธยุทธภัณฑ์มันจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด จรวด พี เอส แอล ศูนย์สาม ปืนใหญ่ รถถังมันโดนประเทศไทยบอม ไอ้ฮุนเซนตอนนี้ เวลานั่งเนี่ยเอาหัวโขกผนังบ้านอยู่นะครับหัวโขกผนังบ้านอยู่นะครับโกรธนะครับชกผนัง กำแพงตบตบตบ และนิสัยอย่างมึงเนี่ยฮุนเซน นะครับ ไปกวนตีนเวียดนามเขา นะครับ แต้มแก่นิสัยแต้มแก่แล้วก็ไปกวนตีนเวียดนามเขา โอ้ยเวียดนามทำสะใจมากนะครับ ฮุนเซนวางแผนเลยว่า กู จะขอขุดคลองฟูนันเตโชนะครับลงทุนไปหลอก จีนมาลงทุนมั้ง ห้าหมื่นล้านนะครับกะหรูเลยนะครับโอ้โหกะจะทำธุรกิจค้าขายให้เรือเดินทะเลเข้าไปข้างในได้เลยนะครับ <laughs> เวียดนาม ถมถนนปิดแม่นเลยนะครับ ไอ้ฮุนเซนตอนนี้ควบคุมอารมณ์ไม่อยู่แล้วนะครับถึงกับกำหมัดใส่นักข่าวแล้วครับกำหมัดใส่กับผู้สื่อข่าวต่างประเทศแล้วนะครับโกรธเวียดนาม โกรธเวียดนามนะครับ ว่ามึงมาถมทะเลปิด ถมถนนปิดทะเลได้ไงและคลองกูขุดยังหรูแล้วกูจะวิ่งเรือไปไหน โอ้ยฮุนเซนเอ้ย ไอ้ฮุนเซน มึงก็กั้นเลยเก็บเป็นสวนน้ำ มึงกั้นเลย ไอ้คลอง ฟูนันเตโชมึงอ่ะมึงกั้นเลย แล้วก็เก็บค่าเข้า ให้เขาเล่นเจ็ตสกีบ้าง ให้เขาขับสกูตเตอร์เล่นบ้าง นะ แม่เหมือนกับมึงมีสระว่ายน้ำใหญ่ๆเลยนะเป็นทะเลเป็นสวนน้ำเลยฮุนเซน นะครับ ตอนนี้แม่นอนตีนก่ายหน้าผากสองข้างเลยเหมือนลิงอุ้มลูกท้ออะนะครับ ไอ้ฮุนเซนนะเอาตีนก่ายหน้าผากสองข้างเลย เหมือน ไอ้นั่นเลยเหมือนกับลิงถือลูกท้อเลยนะครับเอาตีนก่ายหน้าผากอย่างนั้นเลย คุณเซนต้องคิดทางบวกครับ นะพี่ฮุนเซน เวียดนามเขาทำเนี่ย ก็ถือว่าเขาช่วยกั้นให้กันปลาฉลามกันปลาวาฬเข้ามา มึงก็ทำเป็นสวนน้ำแล้วมึงประกาศเลยว่าเป็นสวนน้ำใหญ่ที่สุดในโลกเออ ไม่ต้องทำด้วยนะแล้วมึงเก็บค่าเข้า คนเขมรบอกคนเขมรได้นะครับ ถ้าคนเขมรก็ให้เขาไปดูฟรีหน่อยนะครับ แต่ถ้าเป็นชาวต่างชาติมึงก็เก็บเงินก็ได้ เหมือนกับมันทำสนามบินนะครับ มันทำสนามบินเนี่ยมันกะว่าหรูเลยนะครับ พอเปิดสนามบินเสือกเอาพระไปตั้งนะครับ กัมพูชาเขาก็อะไรอ่ะ กัมพูชาเขานับถือศาสนาพุทธเอาตั้งคนกัมพูชาก็ดีใจว่ามีสนามบินนะครับเขาก็ไปปูเสื่อนั่งกันนะครับไปกราบพระอะไรต่ออะไร กิจการมึงเนี่ยนะครับ มันเงินบาปฮุนเซนเงินที่มึงได้มาเนี่ยมันเงินบาปเงินได้จากบ่อนการพนันได้จากแก๊งสแกมเมอร์อะไร นะ มันได้เงินจากการทุจริตคอร์รัปชันไปเนี่ย มึงทำอะไรก็ไม่เจริญหรอก โอ้ยสะใจนะครับ สะใจ ถ้าเป็นผมเป็นท่านนายกอนุทินนะ ผมจะชวนรัฐมนตรีกลาโหมรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเราเนี่ย บินไปเยือนเวียดนามครับ บินไปเยือนเวียดนามครับ แล้วก็ไปค้าขายเอาคุณสุปจีไปด้วยก็ได้รัฐมนตรีพาณิชย์นะครับ ไปเปิดตลาดการค้ากับเวียดนาม แล้วท่านนายกอนุทินแอบจับมือกับ ประธานาธิบดี เวียดนามเลย บอกแบ่งเขมรคนละครึ่งไหม นะครับเออ แบ่งเขมรคนละครึ่งนะครับแบ่งคนละครึ่งเลยนะครับ ตอนนี้ไอ้ฮุนเซนนี่โอ้โหเหมือนเด็ก ขี้แยแล้วนะครับ ถ้าเป็นผมนะไปกระซิบเลยครับกระซิบข้างหูเลย นะครับไม่ต้องไปทำ เอ็ม โอ ยู ไม่ต้องไปทำปฏิญญาอะไรกันเนี่ย นะครับ บอก เขมรแม่งกวนตีนมากแบ่งคนละครึ่งไหมนะครับแบ่งกันคนละครึ่งนะครับ มันไม่มีใครอยากคบแล้วครับคนแต้มแก่ ถ้าพูดแบบภาษาชาวบ้านฮุนเซนมันแต้มแก่นะครับ แต้มแก่ก็ไม่มีใครเขาอยากคบคุณหรอก นะครับ เอาเปรียบหาเรื่องงอแงตลอดนะครับ ประเทศ เล็กๆประเทศหนึ่งที่ฮุนเซนไม่กล้าไป วอลแวร์ด้วยนะคือประเทศลาว เวียดนามนี่ใหญ่นะครับเวียดนามศักยภาพทางทหารเนี่ยถือว่าสูงกว่าประเทศไทยนะครับ ลาวอันดับยี่สิบเจ็ดนะครับเวียดนามนี่อันดับอะไรก็ไม่รู้อันดับหกอันดับเจ็ด ของโลก เชียวนะ แต่ฮุนเซนไม่กล้าไปแหย่มกับลาวครับ พอไปแหยมกับลาวลาวยิงเลยครับลาวเขาไม่พูดมากไม่เจรจานะครับไทยนี่ <laughs> เจรจานะครับ เจรจาตักเตือนนะครับ สาเหตุเพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะประเทศไทยเนี่ยกลัวว่านานาชาติเขาจะประณามประเทศไทยว่าเป็นประเทศที่ใหญ่กว่า มีศักยภาพทางทหารสูงกว่านะครับ แต่ลาวเนี่ยเขาถือว่าลาวเนี่ยเป็นประเทศเล็กพอกับเขมร ไปแหยมลาวลาวยิงเลยครับลาวสวนเลยครับนะครับ คนลาวใจถึงด้วย เจอก็พูดเพราะสำบายดีสำบายดีแต่ยิงแน่นอนเลยนะครับฮุนเซนเลยไม่กล้ากับลาวนะครับ แล้วก็รู้ว่า เราเนี่ยเป็นเหมือนเสือไอ้ฮุนเซนเนี่ยเหมือนลูกแมว มันก็มาแย่มันรู้ว่าเสือไม่ตบมันครับ นะครับ รู้ว่าเสือไม่ตบมันนะครับ ไอ้ฮุนเซนมึงจะรวยใหญ่เลยนะ เนี่ยมี เอฟ ซี ผมแนะนำนะที่มึงขุดคลองฟูนันเตโชเนี่ย มึงเลี้ยงปลาหมอคางดำเลยฮุนเซน นะมึงเลี้ยงปลาหมอคางดำเลยนะครับมึงกั้นเขื่อนหัวท้ายก็ได้ที่ขุดไปแล้วเพื่อไม่ให้มันเสียหายเนี่ยมึงเลี้ยงปลาหมอคางดำเลยนะ ส่วนที่เวียดนามเขา ไปถมถนนกั้นทะเลไม่ให้เรือเดินทะเลมึงออก มึงก็เปิดเป็นสวนน้ำเปิดเป็นสวนน้ำนะเปิดเป็นสวนน้ำ แล้วก็ซื้อปลาวาฬไปนะ ฝึกโชว์ โอ้ กูว่าเข้าท่านะเข้าท่านะอย่าเพิ่งไปเครียดพอมีทางออกนะ